สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่อง Kimmi Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้คิมพาทุกคนนะคะมาดูต้นโกโก้นะคะ ซึ่งมันก็อยู่ข้างหลังคิมนี่เองนะคะ เดี๋ยวคิมจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าลูกมันใหญ่แค่ไหนนะคะ แล้วก็เวลามันสุกมันจะเป็นสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะตามมาเลยค่ะ ลูกแรกที่เจอนะคะ เป็นลูกสีเขียวนะคะ อันนี้คือยังไม่สุกนะคะทุกคน เนี่ย อันนี้คือลูกเล็กๆมันยังแบบ เอ้ยหมาเห่า เนี่ยทุกคนดูมันออกเต็มต้นหมดเลยอ่ะ นี่ คนมันออกตั้งแต่ยันต้น ต้นยันกิ่งแล้วก็ เออมันก็ออกไปเรื่อยๆเลยเนาะ
ตามใบตามกิ่งตามก้าน
<laughs> ใบ ใช่ มันออกตั้งแต่กิ่งดูทุกคนมันเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้คือสุกแล้วลูกสีเหลืองเนี่ย นี่ทุกคนลูกสีเหลือง นี่ ออกตั้งแต่ ข้างล่าง <laughs> มันเป็นลูกสีเหลืองนี่คือสุกแล้วนะคะ อันนี้มันเป็นลูกที่มันหล่น แมงกินอะ พี่หยุดก่อนก็ได้ นี่เลยนะคะทุกคน เยอะมาก ต้นก็เยอะมากนะคะ มีแบบ เป็นร้อยต้นอะทุกคน แล้วมันก็ดกมากๆด้วย นี่เดี๋ยวขึ้นใจดู อ๋อ มันมีแมงกินด้วยนะคะทุกคน อันนี้คือแมงกิน
สายพันธุ์ด้วย
แมงกิน นี่นะคะทุกคนลูกโกโก้ของเรานะคะ นี่ มันเป็นลูกผสมสายพันธุ์ชุมพรนะคะทุกคน มันดกมากเลยอ่ะ นี่เนี่ยทุกคนดกมาก แต่มันก็แบบ ไม่ค่อยแบบดีสมแบบลูกสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็แบบดกเยอะมากทุกคน เนี่ยพื้นดินเขาก็จะเป็น ดินทรายนะคะ นี่มันดกเยอะมาก แต่ลูกมันไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่ามันดกเยอะจริงทุกคน นี่ นี่ทุกคน อันนี้คือลูกสี ลูกลูกสีเหลืองคือแบบมันสุกแล้วนะคะทุกคน เนี่ย มันออกตามลำต้น เลยนะคะ เยอะมากทุกคนข้างในแบบนี้ต้นเนี่ยเยอะมาก แล้วมันก็ดกมากจริงๆอ่ะ ดูสิ นี่นะคะ ลูกดกมาก นี่ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ดกมาก วันนี้พาชมโกโก้นะคะ ลูกโกโก้ โกโก้คือคิมชอบกินมากเลยนะคะ รู้สึกว่ามันอร่อยนะคะทุกคน เนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ เขาเด็ดไปแล้วไปทำยังไงบ้าง <laughs> ไม่ได้ถามเขาเลย นี่ทุกคน นี่เน่าแล้วนะคะ มีมดด้วยทุกคนดูสิ หมด นี่ทุกคน มันออกตั้งแต่ ตั้งแต่อะไรอะเขาเรียกอะไรอะ ตั้งแต่ลำต้นมาเลยนะคะ ยานกิ่งมันอะทุกคน เนี่ยเยอะมาก
ครีมอยากดูข้างในมันหน่อย
นี่นี่แรงมาก เข้ามาก็คือเห่ามาเลยนะคะ
ไม่ได้เผาแล้วนะเขาเผา
มันเห่าต้นไม้แต่ว่า มันก็เห่าอะไรก็ไม่รู้มัน ลูกโกโก้ ใหญ่มาก ลูกนี้ใหญ่มากทุกคนดูดิ โอ้ใหญ่ นี่ทุกคนลูกนี้สุกแล้วอ๋อ สุกแล้วนะคะ นะคะ นี่คิมก็ได้มาแล้วนะคะ ลูกโกโก้นะคะทุกคน อันนี้คือ ยังไม่สุก อันนี้สุกแล้ว เดี๋ยวคิมจะมาผ่าลูกที่สุกให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันค่ะ เข้ามาใกล้เลยพี่ ลุ้นลุ้นลุ้นมันจะเป็นยังไง ทำไมมันแข็งอย่างเลยอ่ะ มันต้องให้แบบแห้งก่อนหรือเปล่าพี่
ไม่รู้นะ
ไม่แน่ใจนะ แข็งมาก ข้างในคือ ค่ะทุกคนเราผ่าออกมาแล้วนะคะเมื่อกี้ นี่เนื้อมันก็จะเป็นแบบขาวๆไปเลย จริงๆมันต้องผ่าแบบนี้เนาะ แต่ไม่เป็นไรผ่าแบบนี้ออกมาแล้วมันก็เลยกิมก็เลยผ่าโดนเมล็ดมันแตกนะคะทุกคนดูสิ แต่ว่าเม็ดมันสวยงามมาก อันนี้คือกินได้นะคะทุกคน เดี๋ยวคิมจะมากินให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ดู เนี่ย มันจะเหมือนอันนั้นน่ะอะไรนะ
รถไฟป่า
เอ๊ะรสชาติมันคล้ายๆอะไรเคยเหมือนเคยกินอะ อ๋อ นึกออกแล้ว รสชาติมันคล้ายๆกับ เอ่อ น้อยหน่าทุกคน
แต่มันจะเปรี้ยวไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่น้อยหน่ามันจะไม่หวานเนาะ เออ มันน้อยหน่ามันจะไม่เปรี้ยว แล้วก็น้อยหน่านี่มันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนิดนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีนะทุกคน แบบว่า อร่อยอะ แบบว่า มันมีทั้งเปรี้ยวหวานแบบ เออ กินแล้วกลมกรอบดีอะทุกคน อร่อย เนี่ย แล้วมันก็น่ากินมากด้วย เอ้ย นี่นี่นี่
นี่ <laughs>
นี่ทุกคน
นี่น่ากิน
อร่อยด้วย อร่อยนะคะ อืม ลูกโกโก้กินอร่อยแบบ อืม มันอร่อยเพียงแต่ว่ามันไม่มีเนื้อแค่นั้นเอง แต่มันอร่อยจริงๆนะคะทุกคน นี่ใครที่บอกว่าถามว่าลูกโกโก้กินได้ไหมกินได้นะคะ อันนี้สุกแล้ว อันนี้คือยังไม่สุกนะคะ แล้วก็ยังไม่ผ่า รสชาติอร่อยมาก วันนี้นะคะคิมก็ขอลาทุกคนไปตรงนี้นะคะ ก็คลิปนี้มาสั้นๆเลยนะคะ <laughs> คือพาทุกคนมาดูต้นโกโก้อย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าคิมจะมาลงอะไรนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์คิมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คิมทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปตรงนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย สวนโกโก้นะคะ ทุกคนคือต้นต้นแบบ ต้นไม่ค่อยใหญ่นะคะ แต่ดกมากดู ดกจริง ดกเยอะมาก <laughs> ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย